สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคน วันนี้บ่าวสตีสิพาพี่น้องมา เดินชมบรรยากาศ ในกรุงเทพมหานครเนาะ ว่าสิมีบรรยากาศเป็นจั่งใดในปัจจุบัน 2023 ตอนนี้บ่าวสตีก็อยู่แยก ราชประสงค์เนาะก็คือจุดหลักๆก็คือบ่าวสตีอยากพาทุกคนมาชมศาลท้าวมหาพรหมในแยกราชประสงค์เนาะ นี่เลย เป็นบรรยากาศ
แต่เด็กนางยาวเซอร์นี่ไงอีเออตาถูก
นี่เลยเนาะคนหลาย เลย คนหลายอ่ะ ก็สิมีคนขายดอกไม้ต่างๆเนาะพี่น้อง คนหลาย ว้า เส้นทางนะ ว้าวิศวกรไทยเก่ง ยอมรับเลยว่าหัวกะทิ โคตรถึงเลย สุดยอดดีพี่น้องเลย มัน Amazing แฮง คนเต็ม คนมากราบไหว้บูชา ท้าวมหาพรหมเนาะมาขอพร มาขอโชคขอลาภเสี่ยงดวงปีใหม่พี่น้อง สวยงามอยู่เลย คนก็เต็ม คนก็เต็มเลย บรรยากาศเมืองไทยสิกลับมาคึกคืนคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง สายไฟก็ลงดินหมดแล้ว แล้วนี่ บ่มีสายไฟแบบว่าเกะกะแล้ว โอ้โห รางรถไฟ ทุกคน เป็นเสาแล้วก็สลับกันด้วยนะ เสาอีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นเสาต้นนี้อยู่ฝั่งนี้เป็นการสลับกันเพื่อแบบ กระจายน้ำหนัก บ่น่าเชื่อ เมืองไทยไปไกลหลาย เมืองไทยเจริญมากๆเดี๋ยวบาสติสิพาทุกคนเข้าไปย่างแอบๆเข้าไปย่างอยู่ข้างในเด้อ ครับสิถือกล่องเข้าไป ก็มีการล่ำถวายเนาะ ก็ เข้ามากราบไหว้ท่านได้นะครับ อยู่ที่แยกราชประสงค์ คนหลาย คน ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะฮะ ส่วนใหญ่ทัวร์จีนทั้งนั้น โอ้คนมาหลายพี่น้อง สถานที่แห่งนี้เนาะพี่น้องถ้าผู้ใด จำได้เมื่อปีบ่สติจำบ่แม่นเนาะบ่ปี58กับ59ที่แบบว่ามีการมาวางระเบิดณแยกราชประสงค์แห่งนี้เนาะ เฮ็ดให้คน เสียชีวิตหลายราย แล้วก็เป็นสิ่งที่ บ่มีใครอยากให้เกิดเนาะ อันนั้นเป็นหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยพี่น้อง เซ็นทรัลเวิลด์ไปผมกับไปสยาม ฟ้า รางรถไฟนะเพิ่นสร้างแน่นอนอีหลี อ่ะเดี๋ยวว่าสติสิขามไปฟังนั่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปนำกันมาเลย ก็บ่มีหยังหลายพา ทุกคนมาเลาะ เบิ่งบรรยากาศอยู่ศาลท้าวมหาพรหมเนาะ อันที่จริงไฟเขียวของคนย่างเลยแต่รถบ่จอดให้ เป็นไฟเขียวนะ ไฟเขียวให้คนย่าง แต่รถบ่ค่อยจอดให้ งงแฮง โอเค ขามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งละ โอ้ย มุมนี้ โอ้ สุดยอดว่ะ คนไทยสร้าง โอ้ แน่นอนมากๆ โอ้ ต่างชาติเนี่ยทะลักเลยนะ ยืนเต็ม โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวชาตรีก็สิได้กลับบ้านแล้ว ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้ที่มาจากสุขุมวิทเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวชาตรีแหน่ นี่แหละก็เป็นบรรยากาศของกรุงเทพมหานครเนาะ ที่ว่าเจริญทันสมัย สุดยอดอีหลี สายไฟลงดินเบิดแล้ว ริมฟุตบาทเป็นปูพื้นแบบนี้เบิด แม้กระทั่งราวเหล็กเนาะ กั้นบ่ให้แบบว่ารถเฉี่ยวเข้ามา แล้วก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็อีกอย่างเสาไฟ นี่บ่าวชาตรีสะดุดเสาไฟ เป็นเสาแบบเสาสี่เหลี่ยม เบิ่งสวยหรูทันสมัยดี นี่เลย มีหลอดไฟ LED ติด เบิ่งแบบเรียบง่าย แต่ว่ามีความทันสมัย ความสวยหรูปะปนเข้าไปนำ อย่านะจ๊ะ ผมกำลังจะเดินเลี้ยวเข้า แต่คุณจะมาชนผมนี่ ผมฮ้องไห้แล้วนะ ผมร้องโอกเลย คุณจะทำยังไง อ่ะ โอเค ทุกคน บ่าวชาตรีขอลาพี่น้องไปก่อนแล้วเด้อ ขอบใจที่รับชมมาฮอดวินาทีนี้ ขอบพระคุณพี่ๆ ทุกคนนะครับ ที่รับชมมาถึงวินาทีนี้ ผมขอขอบคุณจากใจจริงๆ สำหรับทุกคอมเมนต์ สำหรับทุกยอดวิว ยอดซับสไครบ์ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจผม ขอบคุณมากๆ เลยครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ